สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านขายดอกไม้นะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่ซอยไหนครับ
อยู่ที่ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ร้านดอกไม้ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอยู่บริเวณหน้าปากซอยซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง
อ่าพรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้วันพระนะครับ
แต่วันนี้เป็นวันโกนนะครับ
แต่วันนี้เป็นวันโกนนะครับดอกไม้มา
มีขายอะไรบ้างครับ
ดอกไม้ หมากบายสี
ดอกไม้หมากบายศรี นะครับแล้วก็มี พวงมาลัยนะครับ
มี
ดาวเรือง
มีดอกดาวเรืองนะครับ
พวงละเท่าไหร่ครับดาวเรืองครับ
ดาวเรืองพวงละสามสิบบาทนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ค้าขายดอกไม้อะไรบ้างครับ
เอ่อก็ขายพวงมาลัยไหว้พระค่ะ ขายทุกแบบค่ะ มีหมากพลูมีกล้วยอ้อยไหว้พระพิฆเนศ
อ๋อนี่นี่หมากหมากพลูชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละสิบบาทค่ะ บุหรี่แพ็คละสิบบาทค่ะ อันนี้สามสิบบาทค่ะชุดไหว้
สามสิบบาทนะครับ
พิฆเนศค่ะ
แล้วก็พวงมาลัยแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ดาวเรืองเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ยี่สิบค่ะ อันนี้สิบบาท แบบนี้ห้าบาทค่ะ
อ๋อห้าบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าขายที่ประจำเลยเหรอครับ
ค่ะ เปิดร้านทุกวันเลยค่ะ เปิดร้านเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
อ่าช่วงไหนที่ขายดีสุดครับ
ก็วันโกนวันพระเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงวันพระใช่ไหมครับวันโกนวันพระขายดีนะครับ
ค่ะ
ดอกดอกไม้ไปรับที่ไหนมาครับ
จากปากคลองตลาดค่ะ
ปากคลองตลาดนะครับรับมาสดๆเลยครับ
ค่ะ รับมาทุกวันเลยค่ะ
ไปทุกเช้าเลยใช่ไหมครับ
เขามาส่งค่ะ
อ๋อเขามาส่งนะครับ
ถ้าเป็นวันพระวันโกนถึงจะไปซื้อเองค่ะ
เขาเขามาส่งประมาณกี่โมงได้ครับ
ส่งตอนเช้าก็
ตอนเช้า
ค่ะมา
ตีห้าเลยไหม
มาถึงร้านประมาณหกโมงเช้า
อ๋อส่งเป็นชุดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขาวขาวนี่คือดอกอะไรครับ
อันนั้นเป็นข้าวตอกค่ะ
ข้าวตอก
เอาไว้ไปให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
อ๋อ
อันนั้นก็ชุด บายศรีค่ะ
ขอชุดบายศรีนะครับ
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับบายศรีครับ
อันนั้นร้อยสี่สิบค่ะ คู่เล็กร้อยหนึ่งค่ะ
อ่าข้าวตอกขายขายเป็นถุงใช่ไหมครับ
ถุง ค่ะถุงละห้าสิบกับถุงละยี่สิบค่ะ
อ๋อ อ๋อมีขนมขายด้วยเหรอครับ
ค่ะแพ็คละยี่สิบค่ะ
ขนมแพ็คละยี่สิบนะครับ อ่าคราวนี้เรา ซื้อนะฮะสามพวงนะครับแบบนี้นะครับสามพวง
เหนื่อยมาก
พวงเท่าไหร่ครับ
พวงละสิบบาทค่ะ
จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบเกตตี้มีโชว์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่องเกตตี้มีโชว์ครับ
โอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขายดีๆรวยเฮงๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านดอกไม้ ปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ